ชีวิตบั้นปลาย ตุ่ม ชลิต เจ็ดสิบสาม ปี ย้ายอยู่สวนทุเรียน ห้าสิบ ไร่ ลาวงการ ย้ายอยู่สวนทุเรียน ห้าสิบ ไร่ ชีวิตบั้นปลาย ตุ่ม ชลิต เจ็ดสิบสาม ปี รวยร้อยล้าน เตรียมทิ้งมรดกให้ลูกหลาน เริ่มต้นเป็นชาวสวนทุเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มเล่นละครเริ่มมีอาชีพเป็นนักแสดง ซึ่งตากล้องช่องสามเขาจะขายพื้นที่จันทบุรีไร่ละ สามหมื่น ซึ่งเราพอจะมีเงินไปซื้อ แล้วจันทบุรีปลูกทุเรียน เราก็เริ่มปลูก แต่พื้นที่โล่งๆ ว่างเปล่า ตอนแรกซื้อมา สิบห้า ไร่ ทำไปเรื่อยๆ ครั้งแรก เราก็ปลูกทุเรียนเลย แล้วก็มังคุดเงาะลองกอง อะไรที่เป็นผลไม้ของเมืองจันทร์เราลงหมดเลย เรียนรู้และศึกษาเอาเองจากคนที่ให้เขามาดูแลสวน เมื่อก่อนเราไปนอนพักผ่อน และมีหน้าที่จ่ายเงินเดือนเขาอย่างเดียว พอเราเริ่มรู้จักคนที่สมาคมเมืองจันทร์ เราก็ไปช่วยงานเขาบ่อยจนกลายเป็นคนเมืองจันทร์ไปแล้ว และเราก็ไปหากินที่นู่น ช่วยงานจังหวัดโดยไม่ต้องจ่ายค่าตัวไปช่วยให้ฟรี ตอนนี้ขยายได้กี่ไร่แล้ว จาก สิบห้า ไร่ตอนนี้เป็น ห้าสิบ ไร่แล้ว เริ่มซื้อไปเรื่อยๆ ตรงไหนเขาเดือดร้อนมาเราก็ช่วยซื้อ ซึ่งเมื่อก่อนคนสวนถือว่าไม่มีเงินเหมือนตอนนี้ เมื่อก่อนทุเรียนราคาถูก ราคา สามสิบ บาท แต่ปัจจุบันมูลค่ามันขึ้นมาเยอะขึ้น เพราะเราส่งออกไปที่จีน ค่าใช้จ่ายก็ใช้เงินหลักแสนในการทำสวน ต้องมีคนงาน ถ้าพูดถึงตอนนั้นกับตอนนี้การลงทุนใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้มากขึ้นกว่า ทุเรียนเป็นโรคมากขึ้น สารพัดโรคเลย การที่จะเป็นเศรษฐีร้อยล้าน เป็นเจ้าของสวนทุเรียนยากไหม อย่าทำเลยไม่แนะนำ เพราะถ้าคนงานขาดเราทำเอง ซึ่งคนงานเราก็ต้องจ่ายราคาแพง เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆ เมื่อก่อนวันละ หนึ่งร้อย เดี๋ยวนี้วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ทุกอย่างต้องลงทุนหมด แต่ทุกคนมองไม่เห็น ทุกคนมองเห็นแต่เงิน ว่ามันต้องได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ อนาคตและความคาดหวังจากนี้ไปเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้คาดหวัง คิดว่าทำปีนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ทุกอย่างต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ต้องเร่งราก ตัดแต่งกิ่ง ฉีดยาทุกอย่างให้เขา อยู่กับเขาตั้งแต่ตีห้ายันหกโมงเย็นทุกวัน ซึ่งทุกวันนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีเป็นหลัก ถามว่าเป็นมรดกให้ลูกไหม อยู่ที่ว่าจะเอาหรือไม่เอา เพราะไม่รู้ดูไม่ออกว่าใครจะเอา อาจจะเป็นหลานก็ได้ที่อยากทำต่อ รอดูต่อไป แต่คิดว่าลูกหลานคงไม่ทิ้ง เพราะมันคงเป็นมรดก งานในวงการจะทำต่อไหม ทำสิ มันคือชีวิตของเรา อย่างน้อยตอนนี้ยังโชคดี ยังมีงานให้เราได้เล่นบ้าง ได้ไปเจอนักแสดงรุ่นเดียวกัน มันก็มีความสุข ได้เห็นการเป็นไปของเป็นเพื่อน อย่างน้อยวงการนี้มันมีอะไรซึ่งเรารักกันโดยไม่รู้ตัว เวลาไปทำงานมันจะรู้สึกภาพเก่าๆมันปรากฏ แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ มันมีความสุข